สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็ยืนหลุดมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วันนี้ปิดนะคะ
ครับยังดีที่ฮะยังดีที่ขึ้นมายืนเหนือหนึ่งสี่แปดห้าได้นะครับทำให้
คุณ ค่ะ ค่ะ
ยังพอจะมีหวังนะครับ
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสี่แปดห้า นะครับยืนได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสี่แปดห้ายังพอมีหวังที่จะฟื้นขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดอีกรอบนึง
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เปิดมาแล้วลงอีก ก็น่าจะรอนะครับสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มีหุ้นรอเลยนะครับรอที่บริเวณหนึ่งสี่หกศูนย์
อืม หนึ่งสี่หกศูนย์นะคะ
นะครับก็รอที่บริเวณนั้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมเชื่อว่าอย่างที่เมื่อกี้ทางที่ม่อนพูดออกรายการก็คือ กองทุน Trigger Fund
อืมแอบออกมากัน
นะครับน่าจะเริ่มกลับมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวตอนหุ้นลงหนักๆนะครับสำหรับนักเก็งกำไรสั้นก็น่าจะ
อื ม
มีมีภาพของการ rebound ได้บ้างนะครับ เข้ามาที่หุ้นครับพี่ม่อน
เชิญค่ะ
ครับก็ ตัวที่นะไปรอบก่อนตัว เค ที ซี นะครับหลุดนะครับหลุดเรียบร้อยหลุดหนึ่งร้อยบาทนะครับตรงนั้นก็
ค่ะ
ถ้าเป็นนักเก็งกำไรขายออกมาก่อนนะครับเพราะว่าหลุดเทรนนะครับ
โอ้โห ค่ะ
หลุดเทรน
โอ
สำหรับตัวที
้
อาร์ ซี นะครับก็ มันมีทั้งแตกพาทั้งปันผลนะครับที่เชียร์ไปรอบก่อนนะครับในรายการพี่ม่อนตรงนี้ถ้าไม่หลุดหนึ่งบาทหกสิบถือต่อนะครับ
อืม
ถ้าหลุดหนึ่งบาทหกสิบ stop loss ก่อนนะครับอันนี้คือราคาที่ adjust พวกปันผลและแตกพาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับมาดูหุ้นที่ผมมองว่าน่าสนใจใน ช่วงนี้ก่อนนะครับ ก็คือหุ้นแจสมิน หุ้นแจ๊สนะครับ
แจ๊สค่ะค่ะ
ถามว่ามีอะไรดีนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรใหม่เลยแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่แบบดีมากๆให้หุ้นขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าผมมองว่าราคาหุ้นตรงนี้ downside ต่ำนะครับถามว่า downside ต่ำเพราะอะไรนะครับไปดูในงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งของเขานะครับ ตอนนี้เนี่ยเงินสดต่อหุ้นนะครับเงินสดต่อหุ้นสองบาทเจ็ดสิบ นะครับ ตัว แซด เอฟ เข้ามาขายทิ้งนะครับบาทสี่สิบต่อหุ้นนะครับรวมกันเงินสดกับแค่ แซด เอฟ สี่บาทกว่าแล้วนะครับที่ดินอาคารและอุปกรณ์อีกประมาณสองบาทรวมกันเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณหกบาทอันนี้คือในเคสแบบที่เรียกว่า
ค่ะ
liquidate ทิ้งนะครับหรือแบบ เป็น downside จริงๆนะครับคือขายอุปกรณ์ขายทั้งหมดที่มีนะครับหกบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ห้าบาทสิบผมเชื่อว่าราคาเนี่ยมันเหมือนกับ over reaction กับข่าวลบๆก่อนหน้านี้มากเกินไป นะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับมีโอกาสที่จะดีจากภาวะ โซนที่เป็น oversold ขึ้นไปนะครับก็ทดสอบแนวต้านสักห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ค่ะ
สี่บาทเก้าสิบ stop loss นะครับ
อ่ะ stop loss สี่บาทเก้าสิบนะคะสำหรับแจ๊สนะคะ อ่าค่ะ
ครับสี่บาทเก้าสิบ stop loss แต่ว่าถ้าเก็งกำไรตรงนี้ไปลุ้นที่ห้าบาทห้าสิบนะครับ
ค่ะ ตอนนี้มันเท่าไหร่นะห้าบาท
ตอนนี้ห้าบาทสิบตังค์
ห้าบาทสิบตังค์นะคะ
ครับ
โอเค อ่ะสี่บาทห้าบวกห้าห้าอุ้ยได้เสียเท่ากันเลยนะมิ้งไม่ได้
ฮะ
เสมอเลยนะเนี่ย
ก็แต่ผมมองว่าโอกาสลงเนี่ยน้อยอย่างที่บอกไปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าแค่เอาเงินสดจากแจสอีฟมาขายทิ้งเนี่ย ก็สี่บาทกว่าแล้วฮะพี่ม่อน
จัดอีฟ
<laughs> คือเอาเงินสดมาแจกผู้ถือหุ้นคืนทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็เอาแจสอีฟขายทิ้งมาแจกคืนผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็สี่บาทกว่าแล้วฮะ
โอ้ย เออเอออีกปีหน้านั่นน่ะเรื่องที่พูดอะถ้าได้ไม่ได้อะ
เออ
<laughs> แจ๊ดอีทของเขานะคะ
อ่าอันนี้คือความหมายเป็นว่า
ความหมาย
ในในมุมว่า liquidate ทิ้งนะฮะขายกิจการทิ้งก็ยังหกบาทเลยเอาพูดง่ายๆ
ค่ะค่ะ ถ้ามันเจ๊งจริงๆอะว่างั้นอะถ้ามันไม่เจ๊งก็อยู่ตรงนี้แหละอ่า
เออครับ ครับ อืม
นะจัสมินนะฮะคุณผู้ชม
ก็คือ downside ต่ำนะครับเล่นเอา downside ต่ำ
มันลงอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
อืม
แล้วก็ครับ
อ่ะลองดู
อ่าสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเป็นพอยต์สำคัญก็คือวันพฤหัสนี้เรื่องของแผน
ค่ะ
พี ดี พี
ค่ะ
แผนตัวไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็น trigger สำคัญของหุ้นในกลุ่มทั้งโรงไฟฟ้าพวกโรงไฟฟ้าแก๊สถ่านหินนะครับ รวมถึงตัวพลังงานทดแทนนะครับ อันนี้ก็อยากให้ดูวันพฤหัสนี้เป็นเป็น
ค่ะ
trigger สำคัญละกัน
อือฮึ
ถ้าออกมามีการเคาะแผน พี ดี พี ใหม่ นะครับหุ้นพวกโกลนะครับ เอ็กโก
G L O W อ่า
ครับ เอ็กโกนะครับราชบุรีนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้น่าจะ action ในทางบวกก่อน
อืมค่ะ
นะครับรวมถึงตัว ซี เค พี ด้วยนะครับ เพราะรู้สึกในแผน แผน พี ดี พี ใหม่จะมีเรื่องนโยบายการรับซื้อไฟจาก จากน้ำจากต่างประเทศนะจากเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับ พลังน้ำจากเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็น่าจะ
อืม
ซี เค พี ก็น่าจะอยู่ในข่ายที่ได้ sentiment บวกไปด้วย
ซี เคพีเหรอคะ
นะครับ ครับ ซี เค Power
อ๋อ ซี เค Power เอ้ยตอนนี้สามบาทนะ
สามารถสี่ตังค์ครับ
แต่ค่าใช่
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจคือพวกที่ทำรับเหมาก่อสร้างในธุรกิจพลังงานทดแทน พวกกันกุล
ค่ะ
เอ็มโก้นะครับ อันนี้ก็จะได้ sentiment บวกไปด้วยถ้ามีการเคาะเรื่องของแผน พี ดี พี ใหม่ออกมา
ในวันพฤหัสนี้นะคะ
นะครับ ครับ ก็รอดูนะครับ ถ้ามีการเข้าที่ประชุมจริงๆแล้วที่พลเอกประยุทธ์เป็นประธานนะครับ ในที่ประชุมกพชนะครับพลังงานแห่งชาติ
อ๋อ ค่ะอ่ะ
ครับ อันนี้ก็อยากให้เป็นเป็นอ่าตัวที่ดูไว้หน่อยนิดนึง
อ่ะ อ่ะมิ้งแล้วตัวไอเฟกล่ะคะ
อ่าไอเฟกก็อยู่ในข่ายนั้นด้วยนะครับ
เนี่ย
วันนี้
ฮะลงกันระเนระนาดเลย
วันนี้ใครยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าดูจากกราฟอย่างเดียวนะครับเป็น
อ่ะอ่ะ
จังหวะซื้อ เพราะว่าหลุดกรอบ Bollinger Band แบบเปิด gap
ค่ะ
แล้วก็ทำ อ่าเป็นลักษณะที่มีหางอยู่ข้างล่างนะครับ ในตัวกราฟแท่งเทียนของเขา นะครับพรุ่งนี้น่าจะมีภาพของการ rebound
อ๋อ
นะครับ น่าจะมีภาพของการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ในเชิงพื้นฐานยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ก็เท่าที่คุยกับทางผู้บริหารแล้วก็คุยกับ นักวิเคราะห์ที่ทำปัจจัยพื้นฐานหลายๆบล็อกนะครับก็ไม่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ให้เท่าไหร่อยู่นะฮะ เออทำไมมันลงระเนระนาดอย่างเงี้ยจากยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
อืม จากสิบแปดครับพี่ม่อน
อ๋อราคาสิบแปดฐาน
ราคาพื้นฐานเนี่ยเฉลี่ยนะครับ ที่ใน consensus เนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ดถึงสิบแปด
อ๋อฮะ
ครับที่ เค จี ไอ ทำไว้ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ
อืมอืม
worst case ถ้า ตัดโปรเจกต์ ที่กำลังทำอยู่ทั้งหมดทิ้งไว้ให้หมดเลยพี่ม่อนเอาแค่โปรเจกต์ที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
กับโปรเจกต์ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกำลังจะขายไฟละ
ค่ะ
เอาแค่นี้สิบสองบาท
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใน worst case scenario คือ สิบสอง บาท
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าราคาหุ้นน่าจะ overreact ไปนิดนึง ทั้ง
ค่ะ
เมื่อวานที่มีข่าวเรื่องของโซล่าค้างท่อ
ค่ะ
นะครับแล้วออกมาเนี่ยกลายเป็นว่า ไอ เอฟ เอ ไม่ได้อยู่ในนั้น หลายคนก็เลยกังวลนะครับว่าไม่มีงานหรือเปล่า
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็คือไม่ได้ใส่อยู่ในโมเดลอยู่แล้วกันนะครับ ไม่ได้มีการ account เรื่องโซล่าค้างท่ออยู่ในประมาณการกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวที่น่ากังวลคือตัวซูเปอร์
อืม
นะครับพอซูเปอร์ก็หวังไว้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ข่าวออกมาเมื่อวานคือได้มาเจ็ดสิบเมกะวัตต์
ค่ะ อ๋อ
ก็ถือว่ายังยังยังต่ำเป้าที่เขาเคยหวังไว้นะฮะหวังไว้หลักร้อยนะครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยเรื่องนี้ฮะเรื่องแผน พี ดี พี เรื่องโซล่าค้างท่อทั้งหลายเนี่ยคนที่น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆคือกันกุลเดมโก้มากกว่า
อ๋อแต่พวกนั้นก็ก็ยังยืนยืนเนาะยังไม่ได้กระดก
อ่าพวกนั้นยังไม่ได้ลงแรงๆไม่ได้อะไรมากมายครับก็คือรอมากกว่าแต่ว่าถ้าทุกอย่างประกาศมาของตัวนี้น่าจะ
ค่ะค่ะอืม
น่าจะได้อะไร อืมเป็นชิ้นเป็นอัน
อืมอืม
นะครับ นะฮะก็อย่างที่บอกตัวเอฟเฟกก็เล่นเอา
อ่ะ
rebound นะครับเป็นเรื่องของ
อ่าอ่า
oversold เปิด gap
ค่ะค่ะอ่าอ่า
นะครับ
ค่ะได้ค่ะมิ้งอ่ะขอบคุณนะคะ
ครับก็ฝากไว้เรื่องแจ๊สนะครับ
อ่าค่ะ
วันนี้ฝากไว้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีวันพฤหัส
ค่ะค่ะได้ค่ะมิ้งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ